พูดถึงพี่แววเล่นกีฬามากี่ปี น่าจะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ยี่สิบ กว่าปีแล้วค่ะ แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ แล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนเดิมก็จากครอบครัวค่ะ พูดถึงเส้นทางกีฬานะคะ มันก็เหนื่อย เหนื่อยมากๆค่ะ ช่วงแรกที่ติดทีมชาติครั้งแรกอย่างเงี้ย มันไม่ได้แบบ perfect เหมือนทุกวันนี้มีการสนับสนุนกว่าที่พี่แววจะประสบความสำเร็จได้อะพี่แววจะต้องไปขอข้าววัดกินด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นอะด้วยความที่เราเป็นนักกีฬาใหม่ กีฬาฟันดาบเป็นกีฬาใหม่เลย ยังไม่ได้รับการสนับสนุนให้เรา คนนี้ต้องสนับสนุนนะ แล้วเจ้าของเหรียญนะในอนาคตอย่างเงี้ยไม่เลยค่ะ เพื่อจะต้องหาเงินเพื่อมาฝึกซ้อมด้วยตัวเอง ไหนจะค่าอาหาร ไหนจะค่าเดินทางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพี่แววต้องทำงานเก็บเงินเลี้ยงตัวเอง แล้วก็ส่งเงินกลับบ้านด้วยอย่างเงี้ย มันไม่ได้ง่ายเลยตอนนั้น มันเหนื่อยมาก พอมาถึงระบบการฝึกซ้อมอย่างเงี้ยค่ะ ตื่นเช้ามาสมัยก่อนตีห้าก็ตื่นละ ก็ต้องออกมาวอร์มร่างกาย หกโมงถึงเจ็ดโมงอย่างเงี้ย อาบน้ำอะไรเสร็จกินข้าว กินข้าวเสร็จก็มาซ้อมตอนเก้าโมง พอเก้าโมงก็เลิกเที่ยง พักไม่กี่ชั่วโมงก็บ่ายสองมาละก็ถึงห้าโมงเย็นอย่างเงี้ยค่ะ ทำอย่างนี้ทุกวันห้าวันอย่างเงี้ยติดต่อสัปดาห์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วบางครั้งอ่ะเราก็จะมีแรงกดดันจากการที่เราเล่นกับคู่ซ้อมเราเล่นไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็จะมีความเครียด แล้วก็จะมีการกระทบกระทั่งกับโค้ชอย่างเงี้ย บางครั้งโค้ชก็ไม่เข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยมีทุกอย่างเลยอย่างเงี้ย บางครั้งก็มีเรื่องทางบ้านมาให้เรารบกวนเราอย่างเงี้ยว่าเออเดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายแล้วนะ น้องต้อง จ่ายค่าเทอมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย พ่อไม่สบายอยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันกดดันมาหลายๆอย่างเลยตอนนั้น พูดถึงแรงผลักดันของพี่แววนะคะ น่าจะเป็นครอบครัวนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาด้วยความลำบากของตัวเอง ด้วยความพิการของตัวเองอย่างเงี้ย ขั้น มีช่วงหนึ่งที่ท้อแท้และสิ้นหวัง มีแต่ครอบครัวนะคะ มีพ่อมีแม่อย่างเงี้ยที่ดูแล มีช่วงหนึ่งที่แม้แต่ข้าวยังไม่ได้กินเลย อดมื้อกินมื้อ พ่อแม่ก็อดไปกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราจะต้องขั้นแรกก็ต้องดูแลตัวเองให้ได้ก่อน ขั้นที่สองเราจะต้องทำยังไงก็ได้ที่ดูแลครอบครัวได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแรงผลักดันจากครอบครัวล้วนๆค่ะ ก็มีช่วงที่ที่สุดๆของชีวิตก็คือช่วงที่รู้ตัวเองไม่สามารถเดินได้ตลอดชีวิตแล้วก็เป็นภาระแล้วตอนนั้นค่ะมันท้อแท้สิ้นหวังหมดกำลังใจแต่กำลังใจของพี่แววก็จากคุณพ่อคุณแม่นั่นแหละค่ะแล้วก็น้องสาว คนรอบข้างเป็นสิ่งสำคัญสำหรับตัวเองตอนนั้นก็เลยทำให้ตัวเองมีกำลังใจขึ้นพอหันมามองเขาทุกข์เขาร้องไห้เราร้องไห้ไม่เท่ากับเขาร้องไห้มันก็เลยทำให้เรามีกำลังใจจากจากเขาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ตัวเองมีกำลังใจสู้ต่อไปได้แล้วก็มองข้างหน้าว่าสักวันหนึ่งคงจะมีโอกาสที่ตัวเองสามารถดูแลตัวเองได้และครอบครัวได้อย่างเงี้ยค่ะ อ่ามันก็จะมีช่วงที่เหนื่อยนะคะ ก็คุยกับกระจกค่ะเพราะว่าไม่รู้จะคุยกับใครเพราะไม่อยากให้คนทางบ้านรับรู้ว่าเราลำบากเราทุกข์แค่ไหนเราจะคุยกับกระจกแล้วก็บอกกับเขาว่า ฉันเหนื่อย ฉันจะทำยังไง แต่คำตอบมันก็จะได้เพราะว่าคือตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะพี่แววก็เลยบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรเริ่มใหม่ ไม่งั้นถ้าเราหยุด คนทางบ้านจะเป็นยังไง ก็คือ คนทางบ้านล้วนๆค่ะคือกำลังใจค่ะ พูดถึงความฝันนะคะแววเชื่อว่าทุกคนมีความฝันแต่สำหรับของพี่แววคือทำยังไงก็ได้ไม่ให้ตัวเองเป็นภาระครอบครัว ทำยังไงก็ได้ทำให้พ่อแม่ไม่ลำบาก และทำยังไงก็ได้ให้น้องสาวได้เรียนหนังสือและตัวเองได้เรียนหนังสือใช่ค่ะพี่แววมีความฝันความฝันอยากพ้นสภาพความยากจนพ้นสภาพ การเป็นหนี้สินและที่สำคัญอยากเรียนหนังสืออยากให้น้องเรียนจบปริญญาตรีและอยากให้ตัวเองเรียนจบปริญญาตรีให้ได้อย่างเงี้ยสุดท้ายความฝันของพี่แววตอนนั้นมันไกลมากมันไกลยอมรับว่ามันไกลจริงๆแต่พี่แววก็มีความฝันพอพี่แววมีความฝันพี่แววก็ตั้งเป้าหมายตัวเองค่ะพอตั้งเป้าหมายตัวเองก็ที่สำคัญที่สุดคือโอกาส สุดท้ายพี่แววมีโอกาสค่ะพอมีโอกาสพี่แววก็เลยตั้งความฝันและเป้าหมายตัวเองเลยว่าฉันจะเป็นนักกีฬาทีมชาติและฉันจะเป็นเจ้าของเหรียญทองในโอลิมปิก พาราลิมปิกคนพิการให้ได้สุดท้ายพี่แววก็สำเร็จด้วยการลงมือทำสำหรับตัวเองก็ทำด้วยตัวเองด้วยมือสองมือนะคะ สุดท้ายก็ประสบความสำเร็จทุกวันนี้ค่ะ ก็ ขอให้ทุกคน ผ่านพ้นกับปัญหานะคะพี่แววขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองมีปัญหา บางครั้ง พี่แววก็หนักเหมือนกันค่ะ พี่แววเคยมีปัญหาแต่พี่แววแก้ปัญหาด้วยการบอกตัวเอง ไม่เป็นไรเริ่มใหม่ ตราบใดที่เราเรามีลมหายใจและที่สำคัญเรามีความคิด ถ้าเรามีความคิดเราก็เริ่มทำได้ อย่างพี่แววมองแล้วก็ยังไงก็ยากมากที่เราจะใช้ชีวิตได้ แต่สุดท้ายพี่แววบอกตัวเองว่า เธอต้องทำได้ แล้วลงมือทำ พี่แววก็ประสบความสำเร็จได้ ยังไงพี่แววขอเป็นส่วนหนึ่งให้กับผู้ที่กำลังท้อแท้แล้วหมดหวังนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ ขอให้ชีวิตของแววเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคน แก้ปัญหาและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ฝันและหวังไว้ค่ะ